ครับวันนี้ จะไปขนขี้เลื่อยกันนะครับ นี่ครับคนงานใหม่ อืม อืมไม่มีคนถ่ายให้นะครับเล่นมือเดียว มันก็จะลำบาก มันก็จะลำบากหน่อยครับ ยินครับมาถึงแล้วครับ ตักโดยรถตักคันเขียวนะครับผม มาตักกันเลยครับ เอาครับ ดึง ดึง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  โอ้คนงาน บุกหน่อยบุกหน่อย อืม อืม นี่ผมขี้เลื่อยนะครับผมอืม อืม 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 ดึง อืม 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 มาเต็มเต็มเลยนะครับ อืม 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 เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเว้ย อัดอัดเอาให้เต็มครับ อีกครับลูกพี่อีกครับลูกพี่ เอาอีกครับเอาเจ้าโอ้โหอุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุคนตกครับ เอาตกรถครับ อุ้ยเอาไหมครับ เอาอีกครับเอาอีกครับ อืม อืม ดุม ดุม อืม อืม อืมโอ้โห เอาให้หมดเลย ยุบอืม อืม อืม นี่ครับโอ้ อ่าพอแล้ว พอแล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ไปเลยดีกว่าครับ ไม่ค่อยหนักครับขี้เลื่อยนะครับไม่ค่อย ไม่หนักครับ อ่ะครับลุง <laughs> ไปกันครับ มาดูครับเราจะไปเทที่ไหนกันครับ โอ้โห นี่นะครับ มันมาจากตอนนู้นนะครับนี่นะครับทาง จะไปไหน จะไปทางนู้นกันเลยนะครับ โอ้ติดอะไรครับน่าจะติดแหนบครับโอ้ โอ้ติดนี่ก้อนใหญ่ ขี้เลื่อยซิ่งนะครับผม หาที่ลงก่อนครับ จะไปลงที่ไหนดีครับ โอ้ลูกค้ามา